สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนนะคะ เกณฑ์การแบ่งราศีแม่หมอแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเท่านั้นเนาะหัวข้อนี้นะคะจะเป็นความรักระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 65 นะคะ มาดูกันสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะแม่หมอจะดูหัวข้อคนโสดก่อนแล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะ มา ขอพลังงานของคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะแม่หมอจะดูพลังงานของคุณก่อนนะคะแล้วก็ <laughs> ค่อยดูเรื่องสถานการณ์ความรักนะมาขอพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเลยนะคะคนโสดนะคนโสดมาดูกัน โอ้ ห้าดาบนะคะใบแรกเลยนะ ไพ่จักรพรรดินีนะคะ มาดูต่อนะ สี่ถ้วย มันเป็นยังไงเนาะ นะคะคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณอยากประสบความสำเร็จมากๆเลยอะนะ อยากประสบความสำเร็จอยากมีชื่อเสียงด้วยนะบางคนนะอยากโด่งดังอยากมีชื่อเสียงหรือว่าอยากสบาย ก็ได้นะคะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกิดความไม่ ได้ดั่งใจคุณหรือเปล่าอ่ะบางครั้งมันไม่คุณวาดฝันอะไรไว้บางทีมันเกิดอาจจะเกินความจริงอะอะไรก็ได้นะคะแต่แบบ ความรู้สึกเหมือนมันผิดหวังไหมไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนี้รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งๆก็ได้นะคะ ประมาณนั้นหัวร้อนใจร้อนไหมอ่ะช่วงนี้นะคะหัวฟัดหัวเหวี่ยงหรือว่าค่อนข้างที่เอาแต่ใจตัวเองสักหน่อยปะนะคะหรือว่าคุณเจอกับสถานการณ์อะไรที่มัน บางสิ่งบางอย่างหรือถ้าไม่อย่างนั้นตัวคุณเองรู้สึกอยากจะหนีก็ได้นะ ตัวคุณเองอยากจะหนีก็ได้นะเจอกับ อะไรที่มันมีแต่อารมณ์อะความโมโหความวุ่นวายหรือสภาวะอะไรต่างๆที่มันมีแต่ปัญหา นะถ้าเกิดว่าคุณไม่เป็นคนที่หัวร้อนใจร้อนเองอะนะคุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะหนีคนประเภทนี้ออกไปหรือคุณต้องเจอสถานการณ์หรือเจอคนแบบนี้ นั่นแหละมันทำให้คุณบางทีรู้สึกเซ็งๆเบื่อๆนะคะ เซ็งๆเบื่อๆมาดูกันในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บ้างนะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง10 ดาบ10 คทา9 เหรียญแล้วก็เด็กดาบนะคะ ควีนเหรียญนะคะแม่หมอมองว่าคนโสดพฤษภนะอย่างที่บอกว่าคุณเจอปัญหาคุณเจอในเรื่องของความรักหรือเปล่าเนี่ยอกหักหรือเปล่าโดนแทงข้างหลังมาแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ โดนความผิดหวังความเจ็บปวดในเรื่องของความรักโดนแทงข้างหลังหรือว่าโดนที่ สถานการณ์ที่มันไม่หวังดีต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลย ติดกับไพ่10คทาอีกต่างหากนะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงพอสมควรนะมา10ดาบนะแล้วก็10คทาเนี่ย บางคนนะคุณอาจจะรับผิดชอบงานเยอะก็ได้นะมีงานเข้ามาเยอะอะโสด ก็จริงนะคะแต่โสดแล้วก็ อันนี้แม่หมอหมายถึงว่าหลังจากที่มีความผิดหวังมาแล้วนะหลังจากที่เจ็บปวดเลิกลามาแล้วนะคะตัวคุณเองโสดนะแต่ว่ามันมีงานเข้ามาเยอะมีในเรื่องของเงินมีในเรื่องของงานแม่หมอมองว่าการเงินและการงานของคุณค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะคะหลังจากที่จบเรื่องเลวร้ายจบเรื่องแย่ๆมาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะคะโสดแต่ค่อนข้างที่จะยังมีความสุขอยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะแต่จริงๆแล้วสิ่งที่แม่หมอมองคุณมีเกณฑ์ที่สานความสัมพันธ์นะคะไม่ใช่ไม่มีนะคะมีเกณฑ์สานความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันนะอาจจะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแม่หมอมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันจริงจังและมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีกว่าเดิม อันนี้กรณีมีเป็นคนเก่าเนี่ยที่คือเพิ่งผิดหวังเพิ่งเจ็บปวดมาเนี่ยนะคะ นะเจอความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมจริงจังจริงใจขึ้นกว่าเดิมแบบนี้เป็นต้น นะคะมาดูกันว่าคนคนนี้เขาเป็นใครมาส่องกันหน่อยนะคะ ชาวพฤษภนะคะคนที่คุณจะได้คบคนคนนี้เขาเป็นใครขอพลังงานของคนคนนี้หน่อยนะ เป็น The Star เป็นหนึ่งคทาเป็น Page of Wands นะเด็กถือคทาแล้วก็เป็น Temperance โอ้โหเป็นหนึ่งถ้วยคนคนนี้พลังงานสวยมากๆนะเป็นคนมีชื่อเสียงก็ได้นะเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเป็นคนที่มีความโดดเด่นและโด่งดัง อย่างที่บอกแหละว่า อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นคนใจดีนะเป็นคนใจดีเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์เป็นคนที่น่ารักมากๆใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบคือใครๆก็อยากสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้หรืออยากเข้าหาคนคนนี้อ่ะนะไม่ว่าจะเข้ามาเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเข้ามาเป็นในเรื่องของ ความรักก็ดีนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ปรับตัวได้เก่งมากๆนะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้เก่งมากๆเป็นคนที่มีความฉลาดมากนะคะ เป็นคนที่มีสติปัญญาฉลาดในการเรียนรู้เป็นคนที่เรียนรู้เร็วเป็นคนที่ต่อยอดอะไรได้รวดเร็วและเป็นคนที่เก่ง นะคะ อีกในหนึ่งคนคนนี้อาจจะมีการโยกย้ายหรือการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเดินทางบ่อยก็ได้นะเป็นคนที่เดินทางบ่อยนะหรือว่าเขาอาจจะโยกย้ายในเรื่องของที่ทำงานหรืองานเขามีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางแบบนี้ก็ได้คือไม่ค่อยอยู่กับที่สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แหละ คนคนนี้เป็นแบบนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะอายุน้อยกว่าคุณเด็กกว่าคุณก็ได้นะอาจจะเข้ามาเป็นความหวังให้กับคุณได้นะคนคนนี้นะคะมาดูกันนะคุณและเขาจะได้คบกันไหมนะ มาดูซิคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะจะได้คบกับคนคนนี้ไหมนะ จะได้คบกันไหมคะ10 เหรียญ เด็กถ้วย โอ้โห Lover จบนะ <laughs> จบนะคะมันมีภาวะของความเป็นเนื้อคู่นะคะ มันเป็นภาวะของความเป็นเนื้อคู่มันเป็นคน มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันมันมีเสน่ห์ซึ่งกันและกันมันเป็นในเรื่องของพรหมลิขิตที่ดึงดูดคุณและเขามาเจอกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันมีความ ใช่เลยอ่ะ <laughs> จะบอกว่ายังไงอ่ะคุณคือคนในครอบครัวของเขาเขาคือคนในครอบครัวของคุณ นะมันเป็นแบบนั้นมีไพ่เด็กขึ้นมาด้วยนะ แม่หมอมองว่าคุณจะได้ท้องก่อนแต่งไหมเนี่ย นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้ท้องก่อนแต่งไหมอ่ะนะคะคนโสดเนี่ยนะคะ นะประมาณนั้นโอเคมาดูสถานการณ์การคบกันของคุณดีกว่านะคบกับคนคนนี้ชีวิตคุณจะดีไหมนะชีวิตคุณจะดีไหมคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรบ้างนะเจอกับเรื่องอะไรบ้างมาดูกันนะคะ อัศวินเหรียญ โอ้โหสองถ้วย อ้าว ตึกพังเลยนะ Tower นะคะ โอเค แล้วก็ King of Wands แล้วก็อัศวินดาบนะคะ ในเรื่องของอารมณ์แม่หมอเตือนเลยนะ มีในเรื่องของการทะเลาะกันนั่นแหละมีทะเลาะกันรุนแรงแต่ถามว่ารักกันไหมรักกันมันเป็นพลังงานของคู่กันนะถามว่ามันเลิกกันไหมมันก็แม่หมอมองว่าไม่เลิกกันหรอกนะสุดท้ายมันก็ยังสานความสัมพันธ์กันอยู่ นะมันยังรักกันเนี่ยมันมีเนี่ยความมั่นคงความ อะไรต่อกันนะความรักความซื่อสัตย์หรือว่าเคมีมันตรงกันมันมีพลังงานของความเป็นคู่แท้แบบนี้อยู่ด้วยนะคะ แต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกคือในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นแหละนะที่มันทำให้คุณทะเลาะกันหรือทำให้คุณมีปัญหา ความใจร้อนความอารมณ์ร้อนนะตัวคุณก็หัวร้อนแล้วเหวี่ยงด้วยเหมือนกันแหละนะเป็นคนเหวี่ยงเป็นคนเหวี่ยงเป็นคนพูดแรงด้วยไหม นะคะแล้วก็ ใจร้อนมากหัวร้อนมากนะคะก็ต้องระวังความสัมพันธ์มันจะดีได้ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์การควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะแต่ถามว่ามันมีความเป็นเนื้อคู่มันมีความเป็นเนื้อคู่แต่ถ้าอยากอยู่แบบมีความสุขอะนะ ประมาณนั้นแหละมาดูซิคุณกับเขาจะเจอกันที่ไหนนะคะ มาคนโสดชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะเจอกับคนคนนี้ที่ไหนคะ หรือสถานการณ์แบบไหน เจอการเดินทางก็ได้เจอในสถานที่ทำงานก็ได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณจะเจอกับเขามาดูขออีกใบแล้วกันนะเจอกันที่ไหนได้อีกนะคะ Hangman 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 เจอกันตอนกำลังเครียดเหรอ เจอกันตอนกำลังเครียดก็ได้นะ หรือว่าเพิ่งจะเลิกลากับใครมาแล้วก็เจอคนคนนี้แหละนะคะ ได้เพราะว่าเท่าที่แม่หมอดูนะคุณก็เพิ่งโสดหรือเปล่าสำหรับคนโสดนะคะมีเกณฑ์เพิ่งโสดได้เพิ่งเจ็บมาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเคมาดูความรู้สึกกันบ้างนะเขาคนนี้เห็นคุณครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะคะมาดูกัน โหหลงเสน่ห์ตั้งแต่แรกพบค่ะ <laughs> นะหลงเสน่ห์ตั้งแต่แรกพบเลยนะคะคุณดูเป็นคนเซ็กซี่นะ ทั้งสวยทั้งหล่อทั้งเซ็กซี่นะดึงดูดจิตใจเขามากๆเลยนะคะลุ่มหลงในเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาเสน่หาความเก่งความสามารถนะเขามองคุณเป็นคนที่เก่งด้วยแหละนะเป็นคนที่ทำอะไรคล่องแคล่วรวดเร็วและเป็นคนที่เก่งคิดเร็วทำเร็ววางแผนเก่งทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาดูกันแล้วคุณล่ะนะคะเห็นคนคนนี้ครั้งแรกคิดแล้วรู้สึกยังไงนะ เก้าดาบขออีกใบแล้วกันนะคุณคิดแล้วรู้สึกยังไง สองดาบ ก็ยังคงมีสองดาบอยู่คุณเป็นอะไรคุณเห็นเขาครั้งแรกแล้วคุณเครียดเหรอ นะ คุณเห็นเขาครั้งแรกแล้วคุณเหมือนแบบ คุณเครียดนะทั้งนั้นที่พลังงานเขาสวยมากๆเลยนะเขาเป็นเดอะสตาร์เลยนะคุณเขาเป็นเดอะสตาร์เขาเป็นหนึ่งคทาหนึ่งถ้วยอย่างเงี้ยนะแต่เหมือนคุณไม่เปิดใจหรือเปล่าหรือคุณ กำลังเครียดอยู่หรือเปล่าคะมันก็เลยทำให้รู้สึกไม่เปิดใจในเรื่องของการสื่อสารการคุยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ช่วงแรกๆมันมีความลังเลใจบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นสภาวะที่คุณกำลังผิดหวังมาเครียดมาหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้ได้นะคะ ยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่หรือว่ามันมีความลังเลใจที่ จะคบจะคุยจะสื่อสารอะไรแบบนี้ได้ด้วยประมาณนี้แหละนะ โอเคแม่หมอขอไปต่อกันที่คนมีคู่นะก็จบกันที่คนโสดนะมา ไปดูคนมีคู่กันบ้างนะคะคนมีคู่ เป็นยังไงกันบ้างนะคนมีคู่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะมาดูกันดูพลังงานคุณก่อนนะ โอ้ไพ่พระมาเลยนะใบแรกนะคะ ไพ่พระนะคะ มาดูต่อนะ ควีนดาบนะคะ โอ้โห10เหรียญสุดยอดมากๆนะในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงินนะ มีเกณฑ์ ประสบความสำเร็จไม่ใช่ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินจะดีนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณมีเกณฑ์ที่จะมั่งคั่งมากขึ้นบางคนได้เกี่ยวกับในเรื่องของมรดกด้วยก็ได้นะคะ มรดกที่ดินอสังหาบางคนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะการเงินอาจจะดีขึ้นก็ได้นะการจับจ่ายมีเงินเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนธุรกิจหรือว่าทำอะไรเนี่ยหยิบจับอะไรมันเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นหาเงินได้ง่ายมากขึ้นและหาได้เยอะด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกโอ้ยไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก มีไพ่พระขึ้นมาเนี่ยนะ อาจจะต้องสวดมนต์เพิ่มเติมไหมปฏิบัติธรรมเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะเพื่อ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นมากขึ้นนะคะแม่หมอว่าเดี๋ยวคุณต้องเจอเรื่องยากไงมันมีควีนดาบขึ้นมานะคะคุณอาจจะเจอเรื่องที่ต้องคิดต้องตัดสินใจก่อนที่มันจะร่ำรวยก่อนที่มันจะดีเนี่ยนะคุณอาจจะต้องเผชิญปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่มันยากขึ้นด้วยนะอาจจะต้องใช้สติใช้สมาธิให้มันมากๆนะคะเนี่ย หาที่ปรึกษาด้วยก็ได้นะหาที่ปรึกษาหรือว่ามีเกณฑ์ที่จะแบบ คือให้ใช้ความนิ่งใช้ความสงบใช้สติสมาธิหรือใช้เกี่ยวกับในเรื่องของความเมตตาเข้าช่วยเหลือตรงนี้นะคะอาจจะต้องเจอเรื่องยากหรือเจอเรื่องที่ต้องเหนื่อยมากขึ้นอะไรก็ได้นะเพื่อการประสบความสำเร็จก่อนจะสำเร็จอะอย่างที่บอกนั่นแหละ อีกในหนึ่งนะคะตัวคุณอาจจะเป็นคนที่แบบในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมันมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ไปทำตำแหน่งอะไรที่มันสำคัญสำคัญเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะให้ความรู้กับคนอื่นแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือบางคนถ้าอยู่ในช่วงเรียนก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับ ในเรื่องของการเรียนต่อไหมนะคะการหาที่เรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้ก็ได้ นะคะ โอเคมาดูกัน พลังงานคู่ของคุณบ้างนะคะ แต่มีเกณฑ์เฮงนั่นแหละในเรื่องของการเงินการทองมาดูพลังงานคู่ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคู่คุณเป็นยังไงมาดูกัน โอ้โห6คทานะคะ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ Devil นะคะ โอ้ Wheel of Fortune เลยนะคะ โอ้คุณมีเกณฑ์จริงๆนั่นแหละเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินบางคนมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน นะ คุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อร่วมกันนั่นแหละ ประมาณนี้ มีเกณฑ์ทำอะไรประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่ทำมานานมันจะประสบความสำเร็จ อีกในหนึ่งคู่ของคุณอะนะคะมันมีเขาเรียกอะไรเดวิลมันขึ้นมามันมีในเรื่องของความอยากอะ <laughs> อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นหรือเปล่ากิเลสเยอะหน่อยนะช่วงนี้อะประมาณนั้นเลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ สิ่งที่แม่หมอเห็นนะมันอาจจะแบบอยาก ได้นู่นนี่นั่นหรืออยากทำโน่นทำนี่นั่นก็ได้ด้วยนะคะมันเป็นภาวะของแบบ รักโลภโกรธหลงอะเนาะไพ่เดวิลขึ้นมานะคะ แต่อีกมุมหนึ่งที่เห็นถ้าเป็นในเรื่องของความรักระวังความเจ้าชู้ด้วยนะ ระวังความเจ้าชู้ด้วยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์นะ แต่มีเสน่ห์แบบยั่วยวนอะนะต้องระวังในเรื่องของความเจ้าชู้หรือว่าการในเรื่องของการทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรม นะ มาดูต่อนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์พวกคุณเป็นยังไง สองถ้วยโอ้ควีนเหรียญนะคะ เมจิเชียนโอ้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาคู่กันเลยนะคะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> มันต้องมีอะไรแน่ๆนะคะ เห็นมันมีการวนกลับมานะมันมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาถึง2ใบนะคะคุณอาจจะ ชวนกันไปเข้าวัดทำบุญหรือเปล่านะคะหนึ่งประเด็นนะคือแบบสถานการณ์ความรักดีก่อนหน้านี้นี่ in love กันมากนะคะ in love รักกันมากมั่นคงกันมากอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ หลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันนั่นแหละนะรักกันอบอุ่นนะเข้าใจเข้าอกเข้าใจ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ อบอุ่นนะคะอบอุ่นเอาใจใส่ซึ่งกันและกันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะแต่อีกสิ่งหนึ่งนะยังคลางแคลงใจอยู่มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อน ที่แบบว่ายังไม่มีอีกฝ่ายรู้อ่ะแอบบังแอบซ่อนอยู่ นะประมาณนี้นะเดี๋ยวขอสรุปแล้วกันมาดูซิไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ มาดูซิ สถานการณ์ความรักของคุณนะมาสรุปกันนะคะไพ่จะบอกอะไรเพิ่มเติมช่วง 16-30 กันยายนนี้นะคะ The Moon อัศวินเหรียญ 4ถ้วย 8คทา Tower นะ ระวังในเรื่องการมีปัญหากันนะคะเพราะแม่หมอเห็น มันเป็นไพ่ของการกลับมาก็ได้แต่ถ้าทะเลาะกันมันก็กลับมาแหละนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ย ในช่วง 16-30 กันยานะคะ ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันด้วย ในเรื่องของคำพูดในเรื่องของอะไรประมาณนี้ มันมีการงอนกันไหม มันมีการงอนกันนะคะ ความหวาดระแวง มันไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เนี่ย นะคะมันมีในเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ละแต่ถามว่าก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้อะไรไงนะคะมันก็ยังรักกันดีอยู่นะแต่ถามว่า มันก็ยังมีในเรื่องของความหวาดระแวงกันอยู่ด้วยนะคะมันมีของคู่ของคุณมันมีเดวิลขึ้นไง นะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าเดวิลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะเอาละ <laughs> มันไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ละนะคะความเจ้าชู้หรือว่าการปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางสิ่งบางอย่างความเจ้าเล่ห์นะคะความเจ้าเล่ห์ความเจ้าชู้หรืออะไรประมาณนี้แหละนะ ก็ระวังใบสุดท้ายมันเป็นไพ่ Tower นะการทะเลาะกันแบบนี้เป็นต้นนะคะควบคุมอารมณ์แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากๆละกันนะในสิ่งที่ตัวคุณเองไพ่พระขึ้นมาใบแรกเนี่ยนะแม่หมออยากจะบอกว่าท่านเขาให้ใช้สตินะ ให้ใช้สติให้มากๆนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อย่าหัวร้อนอย่าใจร้อนนะทุกอย่างต้องใช้เหตุผลนะเนี่ยมันเกิดปัญหาเกิดการงอนกันขึ้นมานะเกิดการทะเลาะกันขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าทะเลาะกันนะสุดท้ายเดี๋ยวกลับมาง้อกันนะกลับมาง้อกันกลับมาดีกันนั่นแหละนะคะ มาดูความรู้สึกนึกคิดกันบ้างคู่ของคุณคิดและรู้สึกกับคุณยังไงนะชาวพฤษภนะมาดูกัน ห้าถ้วย King of Wands โอ้ Queen of Wands นะคะ เขาคิดว่านะคะ คุณผิดหวังเสียใจเหรอ คุณผิดหวัง อะไรในตัวเขาไหมอ่ะเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะแต่เขาก็มองว่าคุณและเขาเป็นคู่กันนั่นแหละในอันนี้คือสิ่งที่เขามองนะคะเขามองว่าคุณเป็นคู่กับเขานั่นแหละเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งถ้าคุณเป็น ผู้ชายเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆนะมองว่าคุณเป็นผู้นำ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่อ่อนโยนนะเป็นแม่ของลูกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ดูแล take care คนในครอบครัวเป็นอย่างดีแบบนี้เป็นต้น ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้นำนะมาดูคุณบ้างนะคะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะชาวพฤษภมาดูกัน 5 เหรียญ เดท ขออีกใบนะ แฮงแมน โอ้โห คุณดูนะ เจ็บๆทั้งนั้นเลย คุณอยากเลิกเหรอ คุณอยากเลิก คุณอยากจบ หรือคุณคิดว่าคู่คุณอยากเลิกอยากจบก็ได้นะ เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบนี้นะ การทะเลาะกัน การมีปัญหาความ เสียอกเสียใจนะ ความเจ็บปวด ความเครียด ความวิตกกังวลแบบนี้เข้ามานะ เนี่ย ก่อนหน้านี้นี่ in love มากเลยนะ มีความสุขมากเลยนะคะ แต่อยู่ๆอ่ะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันเป็นเหตุปุบปับฉับพลันกระทันหัน การทะเลาะกัน การมีปัญหากันเกิดขึ้น อย่างที่บอกแหละ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันปิดบังซ่อนเร้นนะ แล้วก็ในเรื่องของความเจ้าชู้เนี่ย ก็ต้องระวังความสัมพันธ์มือที่3แบบนี้เป็นต้นนะคะ โอเค แม่หมอก็ขอจบ คำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ